มีหลายท่านสงสัยนะครับเกี่ยวกับตัวเครื่องนะครับ เวลาเราปิดเครื่องไปแล้วก็จะรู้สึกว่าจะมีความร้อนนะครับ อยู่บริเวณด้านหลังของเครื่องนะครับ หรือว่าร้อนมากนะฮะ นะครับ จริงๆแล้วตามที่เรา standby ไว้นะครับ หรือ Sleep mode เนี่ยตัวเครื่องยังคงทำงานอยู่อาจจะมีความร้อนอยู่บ้างนะครับ เราสามารถตั้งค่าได้ครับ เรามีให้ที่ ไอคอนนี้ครับ แอล จี Control Center นะครับ เราเปิดเครื่องมาเนี่ยเราจะเห็นว่าทางด้านขวามือล่างจะมี Cooling Mode อยู่นะครับ ซึ่ง Cooling Mode ตัวนี้จะเป็นการควบคุมความร้อนของตัวเครื่องนะครับ สามารถปรับได้ที่ นะครับ อันนี้ก็จะ เป็นการปรับอยู่ที่ โหมดความร้อนต่ำสุดนะครับ ซึ่ง พัดลมนะครับก็จะทำงานน้อยนะครับ หรือไม่ทำงานนะครับ ถ้าเราตั้งค่าโอเคเสร็จแล้วเนี่ย เราจะต้องมีการ บูตเครื่องใหม่ทุกครั้งนะครับ เพื่อเข้าสู่โหมดนี้นะครับ แล้วก็อีกโหมดหนึ่งก็คือโหมดที่ทำงานนะครับ ระบายความร้อนเต็มที่ ซึ่งจะ เป็นการทำงาน ซึ่งเครื่องอาจจะมีความร้อน แล้วก็มีเสียงพัดลมเนี่ย ดังอยู่ด้วยนะครับ หากต้องการใช้โหมดนี้ก็ ให้โอเค แล้วก็ทำการรีบูตใหม่นะครับ แต่ถ้าเป็นโหมดสภาวะปกติที่เราใช้อยู่ก็คือตัวนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีทั้งหมด สาม โหมดให้เลือกนะครับ ก็ลอง ปรับโหมด ตัว Silent ตัวนี้นะครับ เพื่อให้ เครื่องหยุดการทำงานทั้งหมดนะครับ แต่ถ้าเครื่องร้อนแล้วก็ต้องการให้พัดลมทำงานก็ให้คุณเลือกที่ นะครับที่ทางด้านขวาสุดตัวนี้นะครับ ซึ่งเขาก็จะบอกอยู่แล้วว่า โหมดตัวนี้เครื่องก็จะมีอากาศ ร้อนนะครับ หรือพัดลมอาจจะทำงานมีเสียงดังนะครับ ในช่วงเวลาสั้นๆนะครับ แล้วก็มีการใช้งานของแบตเตอรี่อยู่ด้วยนะครับ โอเคนะครับสำหรับ ปกติก็ให้ตั้งไว้ที่จุดนี้นะครับ